สวัสดีครับ นะครับ วันนี้มาอัปเดตหิมะขาวเบอร์13กันนะครับ วันนี้อาจจะลมแรงหน่อยนะครับไลฟ์สดไม่ได้นะครับไลฟ์สดไม่ได้หลุดนะครับ ตอนนี้มีกิ่งหิมะขาวนะครับสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีเยอะเลยนะครับมีเยอะนะครับมีประมาณสัก300-400ประมาณน่าจะได้เลย สบายๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับทักข้อความหาผมได้เลยนะครับทักข้อความหาผมได้นะครับ เอาไปปลูกเป็นจำนวนผมมีราคาส่งให้นะครับ ย้ำนะครับผมมีราคาส่งให้ นะครับราคาส่งนะครับ ครับ อาจจะลมแรงหน่อยนะครับวันนี้นะครับ ผมมีราคาส่งให้นะครับสวยๆเลย ใกล้เลยจะได้เวลาตัดเข้าแปลงแล้วครับนะครับ ใกล้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับ ปลูกไปจำนวน100ต้นครับ100ต้นอย่างเงี้ยครับผมมีราคาส่งให้ ฟังราคาแล้วผมรับประกันว่าพึงพอใจแน่นอนนะครับ ชุดนี้ก็อีกชุดนะครับนี่หน้าขาวนะครับเบอร์13นะครับ ตอนนี้ก็มีลูกทยอยออกมาเยอะนะครับทยอยออกมาเยอะ อย่างเช่นต้นนี้เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับต้นนี้ผมห่อไว้สนุกสนุก นะกิ่งเดียวนะครับดูกิ่งเดียวนะครับ ห่อไม่หมดหรอกครับ เดี๋ยวก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ลูกเยอะ ติดบานเลย <coughs> มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับเห็นไหมครับ เขาติดตรงเขาเองนะครับ เห็นไหมครับ มีเยอะเลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากมายครับกิ่งน้อยเดียวนะครับ <coughs> แยะวันนี้โป้มือหน่อยนะครับ ปกติแล้วชุดนี้นะครับจะเอาไว้แค่ไม่กี่ลูกนะครับ <laughs> มันติดเยอะนะครับก็เลยลองเอาไว้ดูเห็นไหมครับ เยอะเลย ห่อทิ้งไว้ก็คัดๆสวยๆก็ห่อทิ้งไว้นะครับ เอาไม้ค้ำหน่อยกันโยกนะครับ ดกเลยนะครับ นี่นะครับหิมะขาวเบอร์13นะครับ ลูกใหญ่นะครับผิวสวย นะครับความหวานได้นะครับเนื้อละเอียดนะครับเนื้อกับ เหมือนหิมะนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับ นะครับ ก็โอเคนะครับก็โอเคดี นะครับกิ่งเดียวนะครับอันนี้กิ่งเดียวจริงๆเรียกก็ ประมาณนิ้วโป้งมือครับพูดง่ายๆเลยนะครับ แต่ดกน่าดูเลยนะครับ โอเคอันนี้ไว้เป็นดูเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าสำหรับลูกค้ามาถึงสวนนะครับ หรือว่าใครจะสั่งเป็นจำนวนไปปลูกนะครับผมมีราคาส่งให้นะครับสำหรับหิมะขาวเบอร์13นะครับเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ